อิติปิโสพควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรารณาสัมปันโนสุขโตโลกบิทูอนุตโรปุริสธรรมมสารถิสัถาเทวมนุษย์สานังพุทธโธวภควาติสวาขาโตพคกวาตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปัญญโกปัจจตังเวทิตโปวิญญูหิติสุปฏิปันโนพคว,วาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพคว,วาโตสา,คคยายวกวาวส,คคสังโฆญายาปฏิปันโนพควาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพควาโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจาตาริบุริสายุคานิอัถบุริสับุคลาเอสัพพะคอโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขีเนโยอัญชลีกาลเนโยอนุตารังวุญญาเขตังโลกัสสาติจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพทันจะมหาราชาตวังมังโปสันถุนูทีปังกเรเทโวสุปโปเทศิกินจิเทโวเยสะโกปะชัง ทัสมิงกินเนวทัตตาปียังกันตังสาริปุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะนาเยมาีจินดาปียังจะธนังสาเีชนาพระหูชนาปียังมะมะสกัตตวาพุทธะรัตนานังอุทัสสังอุตมาวรังหิตังเทวมนุสาเวสุงพุทธเเชยนาสันตุปัทวาาสัพเพทุขาบูปสมีตุเตสกัตตวาสังธรรมะรัตนานังอุทัสสังอุตมาวรังปาริราหูปสมานังเทมะ เตเชนโสธินานสันตุปัทวาสัพเพพยาบูปสเมินตุเตสังกตวาสังฆารัตนะนางอุทสังอุตมะวังอาหุเนยังปาหุเนยัางสังคเตเชนโสธินานสันตุปัทวาสัพเพโรคาบูปสเมินตุเตอิติปิโสพักขาวาอรหันสัมมาสมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกัิทูอนุตโลปุริสธรรมะสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธพระควาติ สบาคาโตพระควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนายโกปัจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยายญาปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆญาติทางจัตตาทิปุริสายุคานิหัตปุริสับุคคลาเอสาวพระคภโตสาวกสังโฆอหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกาลนิโยอนุตาลังบุญญะเขตังโลกัสสติจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปัสสันติสีเนหังมาตาปิตวาโอระหังปะพูธันจัปมหาราชาตะวังมันโปสัตถุนูทีปังกเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสโกปะชังทัศมิ่งกินเนวาทัตตาปียังกันตังปาริสาบุตรโตพระวันตุเมิทธิลาพังชนะนเยมณีจินดาปียัง สัทนางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสกัตตวาพุทธารัตนานังออทัสังอุตมะวรังหีตังเทวมนุสสาเวสงพุทธเตเชนะโสทินานสันตุปัทวาสัพเพทุขาวุปัสมีตุเตสกัตตวาธรรมารัตนานังอุทัสังอุตมะวรังปารีราหูปะสัมนานธรรมเตเชนะโสตินานสันตุปัทวาสัพเพพยาบุปัสมีตุเตสกัตตวาสังฆารัตนานังอุทัศสังอุตมะวรัง อาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสตินานสาสันตุปัฏฐาสเพโรคาบุปสเมตุเตอิติปิโสภควาอราลหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกัิทูอนุตโปตบริสัทธรมสารถิสัทเทวมนุสานังพุทโธภคกาวาติสวาคาโตภควตาธมโมสันทิถิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปจ,จตังเวทิตโพวิญูหิติ สุปฏิปันโนพคะกบฏตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพคะกบฏตสาวกสังโฆญาญยาปฏิปันโนพคะกบฏตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพคะกบฏตสาวกสังโฆญาติทางจัตตาริปุริสายุคานิหัตถบุริสาวุคลาเอสสะคระกบฏตสาวกสังโฆอาหุเนโยบาหุเนโยสังภัคีเนโยอันทะลีกาลนิโยอนุตตะลังปิญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปียังมันตังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพธันจามหาราชาตวังมันโปสัตถุนูทีปังกเรเทโวสุปโปเทศิจินจิเทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสารีปุตโตพระมันตุมีสิทธิลาพังชนะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนะภงุชนะปียังมมะ สกตวาพุทธรัตนนังอุทัสสังอุตมาวรังหิตังเทวมนุษสาวสูงพุทธเตชนะโสธินานสันตุปัทวาสัพเพทุข่าวุปสมตุเตสกตวาธรรมารัตนนังอุทัสสังอุตมาวรังปารีราหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสัพเพพยาบุปัสมตุเตสกตวาถังคังรัตนานังอุทัสสังอุตมาวรังอาหุนนยังปาหุเในยางสังเตชนะโสธินานสันตุปัทวาสัพเพ 로카부 버스าม티